สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่วีก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่วีก็จะพาเพื่อนนะคะ มาดู ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะเพื่อน ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ ว่านตัวผู้ว่านตัวเมียนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ปลูกแล้วรวยเรียกทรัพย์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่วีก็จะมา ให้เพื่อนๆดูนะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะ จะมีนะคะ ความเชื่อนะคะ บ้านใดปลูกแล้วร่ำรวยร่ำรวยค่ะเพื่อนๆ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า นึกถึงสิ่งใดสมปรารถนานะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วนี่ก็เป็นต้นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ค่ะเพื่อนๆ ใบจะมีหนานะคะ ใบหนานะคะเพื่อนๆ ตรงหูนะคะ หูก็ชัดเจนนะคะเพื่อนๆ ใบยาวเรียวแหลมนะคะ นี่ค่ะ นี่กระดูกตรงกลางนะคะเพื่อนก็จะ เป็นนูนๆนะคะ สีเขียวๆนูนๆนะคะ ชัดเจนมากเลยนะคะเพื่อน ใบสีเขียวเข้มค่ะ นี่เลย เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ใบสีเขียวเข้มนะคะ ขอบตรงก็จะหยักนะคะเพื่อนๆ ตรงขอบหยักนะคะ หูใบก็ลึกลงนะคะเพื่อน ใบจะลึกนะคะเพื่อน หูจะติดกันนะคะ แล้วก็ลึกลงมานะคะเพื่อนๆ ลำต้นเขาก็โอ้โหแข็งแรงมากเลยค่ะ ลำต้นอวบนะคะเพื่อนๆ เขาเรียกลำต้นอวบน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ตรงขอบเขานะคะก็จะเป็นขอบสีขาวๆนะคะเพื่อนๆ ขาวๆอมเขียวนะคะ นี่เลยค่ะ ใบก็สวยงามนะคะ ชัดเจนมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นลักษณะของแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะ และนี่ก็เป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เส้นกลางนะคะ เส้นกลางลายของใบนะคะ จะไม่นูนเท่า ตัวผู้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เส้นกลางนะคะ จะไม่นูนเท่าตัวผู้นะคะเพื่อน นี่ค่ะ ใบเรียวแหลมนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ขอบก็นี่ค่ะ สีเขียวๆขาวๆนะคะ และขนาดใบนะคะจะเล็กกว่าตัวผู้นะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ใบรูปหัวใจเรียวและแหลมยาวนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ตรงขอบใบนะคะไม่มีรอยหยักนะคะไม่เหมือนตัวผู้นะคะตัวผู้ก็จะมีรอยหยักนะคะเพื่อนๆเส้นขอบใบก็จะเป็นสีขาวเขียวนะคะ นี่เลยค่ะเริ่มออกใบมาอีกแล้วนะคะแตกใบมานะคะเพื่อนๆนี่เลยอันนี้ก็เป็นลักษณะของ แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะเพื่อนๆ และสำหรับความเชื่อนะคะเชื่อกันว่าปลูกแล้วจะมีโชคนะคะเพื่อนๆ เมตตามหานิยมนะคะค้าขายร่ำรวยค่ะเพื่อนเรียกเงินเรียกทองนะคะ ถ้าออกดอกนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้ผู้ปลูกนะคะมีโชคนะคะและเชื่อกันว่า ปลูกไว้ปกป้องคุ้มครองภัยต่างๆได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้าปลูกแล้วรวยเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะเพื่อนๆ จะชอบความชื้นนะคะไม่แฉะค่ะเพื่อน ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ 2-3 วันก็รดทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ และก็หมั่นพรวนดินนะคะทำให้ดินร่วนซุยค่ะเพื่อน ก็จะทำให้เจริญเติบโตเร็วนะคะงอกงามนะคะเพื่อนๆและควรจะนำไปวางไว้ในที่แสงแดดรำไรนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะของต้นแก้วสารพัดนึกนะคะเพื่อนๆ และวันนี้แม่วีก็จะมีคาถาดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะก่อนที่เราจะรดน้ำนะคะเพื่อนๆ แม่วีก็จะมีคาถานะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆก่อนจะใช้รดน้ำนะคะแม่วีก็ใช้คาถานี้เลยค่ะเพื่อนๆมหาลาโภโหตุภวันตุเม มหาลาโภโหตุภวันตุเม มหาลาโภโหตุภวันตุเมนะคะ3จบนะคะเพื่อนๆใช้คาถานี้นะคะ3จบนะคะ แล้วเราก็ รดน้ำลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เป็นคาถานะคะให้โชคให้ลาภนะคะเพื่อนๆในการรดน้ำให้แก้วสารพัดนึกนะคะก็จะใช้คาถานี้เลยค่ะเพื่อนๆสำหรับกระถางนี้ก็เหมือนกันนะคะท่องคาถาแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็รดน้ำนะคะเพื่อนๆก็จะมีโชคมีลาภนะคะ เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะเพื่อนๆ จะนึกถึงสิ่งใดนะคะก็สมปรารถนาในทุกสิ่งนะคะเพื่อนๆ สำหรับต้นแก้วสารพัดนึกนะคะจะไม่ชอบแฉะนะคะแต่ชอบความชื้นนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะเพื่อนๆ 2-3 วันก็รดทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำแก้วสารพัดนึกนะคะมาปลูกนะคะเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ปลูกนะคะเพื่อนๆก็จะได้ สมปรารถนานะคะมีโชคมีลาภเรียกเงินเรียกทองนะคะค้าขายร่ำรวยเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้ คาถาสูตรนี้เลยค่ะ ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะนึกถึงสิ่งใดก็สมปรารถนาในทุกสิ่งนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่วีก็มีคาถาดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำคาถานี้นะคะ ไปท่องก่อนจะ รดน้ำนะคะแก้วสารพัดนึกนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้แม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ